ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคผิวหนัง ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคผิวหนัง ฝันเห็นคนป่วยโรคขี้เรื้อน โรคฝีหนอง ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคผิวหนัง แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคขี้เรื้อน ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคผิวหนัง ช่วงนี้ดวงไม่ดี ให้ระวังถูกทำคุณไสยมนต์ดำ อันนี้จะเกี่ยวกับโรคแอลกอฮอลิซึม ให้ระวังป่วย ให้ระวังป่วยเป็นโรคแอลกอฮอลิซึม ให้ระวังถูกของ ช่วงนี้ดวงถึงฆาต ให้ระวังการทะเลาะวิวาทกับคนพาลสันดานหยาบ จะมีคนมาหาเรื่องทะเลาะกับคุณ เป็นคนพาลสันดานหยาบ เป็นนักเลง ท่านมีดวงที่จะต้องเสียเงินเสียทองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า ฝันเห็นตนเองอะ ป่วย ฝันเห็นตัวเอง ฝันเห็นตัวเองป่วยเป็นโรคผิวหนัง ฝันเห็นตัวเองป่วยเป็นโรคขี้เรื้อน ป่วยเป็นโรคผิวหนัง แปลว่าอะไร เนี่ยมันจะมีสองอย่างคือ ถ้าฝันเห็นคนอื่นป่วยเป็นโรคผิวหนังอ่ะ เราอ่ะดวงถึงฆาต มีเกณฑ์ โดนของประสบอุบัติเหตุ มีคนพยายามเอาชนะ มีดวงเสียเงิน ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย เลขนำโชค เลขนำโชค 38 38 ทีนี้เรามาดูว่าฝันว่าตัวเองป่วยล่ะ ฝันว่าตัวเองป่วย แปลว่าอะไร ก็ไม่ค่อยดีนะใบเนี้ย ฝันว่าตัวเองป่วยเป็นโรคผิวหนังเนี่ย ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน เจ้านายรักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีคนอิจฉาริษยา จะถูกใส่ร้ายป้ายสี ท่านมีเกณฑ์ได้เงินแบบฟุกๆ มีดวงถูกหวย มีดวงถูกหวย มีดวงได้เงินมาแบบผิดกฎหมาย ท่านมีดวงจะได้เงินมาแบบผิดกฎหมาย เช่น เงินจากการพนัน เงินจากการพนัน เงินใต้โต๊ะ จะถูกใส่ร้ายป้ายสีเดือดร้อน มีคนจ้องจับผิด เลขนำโชค 608 608 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ